หามหยังก็หามได้หามฟ้าหามฝนหามบ่ได้จ้ะพี่น้อง อืม แซบคอยเด้
Nommind Channel
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับนมไม้สาวอุดรจันสิ่นแลนด์มากับสายฝนจ้ะพี่น้องเบาแข้งฝนเด้อนี่ตกแห้งค่ะพี่น้องสิทาให้มันหยุดทาบ่ไหวดอกค่ะเบิ่งทาที่แล้วบ่เป็นแต่หยุดหนาฝนนะพี่น้องมาพี่น้องมามากับหมึกลวกจิ้มซีฟู๊ดเดือดค่ะพี่น้องเพียเบิ่งบอกพริก สูตรนี้เป็นสูตรตำเองใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะพี่น้องผักเครื่องเคียงกับว่าไม่ยังหลายค่ะเป็นผักกาดหอมแตงกวาและก็เป็นถั่วพูค่ะพี่น้องมาค่ะมาจวดจาดกับอีนมเลย ซิมน้ำปลาร้าก่อนค่ะ อือหือ <coughs> จนสมัครพี่น้องเผ็ดหลายเอาหนวดก่อนนะคะแม่ อือหือ กรุบอร่อยมาก แซบคอยเด้ อืม หนวดรุด สามตัวโลจ้ะพี่น้อง สามตัวโล อืม ถ้าให้ฝนหยุด คือสิบ่หยุดหรอกค่ะ อืม อืม หามหยังก็หามได้หามฟ้าหามฝนหามบ่ได้จ้ะพี่น้อง อืมบื้ย อืมเอาทางไหนก่อน อืม จวดจัด หน้ามันเงียบเงียบหลังเลิกงาน อืมหน้าก็ไม่ได้แต่งพี่น้องมื้อนี้ อืม อืม จวดจัดขนาด อืม ฝนซาแล้วพี่น้อง หนวด อืม กรุบขนาดพี่น้อง อืม จวดจาดดีขนาดอืม มันต้องรุ่นนี่แหละพี่น้องมันต้องสะใจ อืม อืม อ่า ฉ่ำมาก ทุลักทุเลนะพี่น้องเนาะ ขออภัยในความมุ่มมั่มด้วยค่ะ กินผู้เดียวดอก อืม ลุยลวด อืม หยาบแท้ ตัวนี้หยาบพี่น้อง ถ้ามันข่อยกัดบ่ถือท่ามันวะ อืม อืม เผ็ดนัว อืม หือบักพริก เผ็ดตายเบ้าเรื่อง เอาเรื่องไปบ่ได้เฮ็ดกินเอง อืม แซ่บ อืม อืม ปากปวดเลยพี่น้อง อ่า จวดจัด เขาเอิ่นยังเนี่ย หางบ่ปีก อืม อืม กบแสบพี่น้อง อืม โอ้ เผ็ดพี่น้องพอแล้วค่ะ เพีย แนวดับเผ็ดพี่น้อง พอแล้วพอแล้วไม่ไหว อืม ไข่แน่ อืม ปากปวดจ้ะพี่น้อง อืม อืม มันบ่ไหว พอแล้วแสบท้องนะคะพี่น้อง อืมจับจับ โอ้เรียบร้อยดีจ้ะพี่น้องขออนุญาตล่ำลาเด้อค่ะบัดนี้อืม ล่ำลาคือทุกคลิปล่ะค่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้นมไม้เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็สิได้ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้อีนมลาละค่ะ ปากปัวจ้า <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องหวัดดีจ้า สิไปต่อหลังไมค์